สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวบ่ไกลบ้าน บ่ไกลบ้านพี่น้อง มาพุทธอุทยานนะครับ หลวงปู่สดเนาะ จะเป็นจั่งใดพี่น้องมาติดตามกันเบิ่งเด้อครับ หลังจากเฮาผ่านประตูเข้ามาเนาะ คัดกรองเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็สิเข้ามาชมพญานาคนะครับ รูปปั้นนะครับ หลวงปู่สดนะครับ จะอยู่บนศาลากลางน้ำพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ คนจะบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง รวมทั้งเศรษฐกิจบ้านเฮานำเนาะ แต่ก็พอมีพ่อแม่พี่น้องแวะมาสักการะอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับ บริเวณนี้เป็นป้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง พุทธอุทยานหลวงปู่สดเนาะ วังพญานาคสี่ตระกูลพี่น้อง ครับ พ่อแม่พี่น้องถ้าเข้ามาก็ได้มาสักการะกราบไหว้กัน เข้ามาบริเวณนี้จะเป็นบริเวณรูปปั้นหลวงปู่สดเนาะ ก็มีช้างปั้นนะครับ รูปปั้นช้าง แล้วก็มีรูปหล่อ รูปปั้นหลวงปู่สด แล้วก็จะมีพญานาคอยู่ด้านหลังนะครับ
มาก เย็น
โยนใส่ปากเลยมันงับกินแห้งเลยนะเพราะว่ามันยังเสาอยู่อ่ะเด็กๆลงมา
อืม
มาลูกมาเร็ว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 
อืม
ตัวใหญ่จังเลย
เสียง
โยนใส่ปากเลยถ้าไม่ตรงปากเขาจะไม่กินกินแรงไม่ต้องตกใจนะ
เพิ่นเอิ้นนะ วางกับพื้นนี่ล่ะวางกับพื้นวางกับพื้น
โยนใส่ปากเขาเลย
เขาเอา
โยนใส่ปาก
อืม
อะไรให้เขากินอ่ะ
โยนหนึ่งสองโยนไปเลย โยน
อืม
โยนตรงๆจากบางตัวมันงับแห้ง
อืม
โยนให้ตรงปากมันหนึ่งสองอึ๊บ ให้ตรงๆสิกินยากตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากพี่น้อง
โยนเลย พี่ตกใจนะมือ
โอ้ยังน้ำละโอ้ยังอ๋อเขาเอาอันนี้ให้กินเหรอปลา
อืม น้ำหนักเป็น100โลแล้วเนาะ
ร้อยแล้วมั้ง
อื
เฮ้ยเราไปสู่กองตกลงไป
ม
อ่ะลูกอ่ะเออเก่งมากเก่งมากโอ้โหอีพ่อเอ้ย
อื ม
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยอ่ะนี่ตัวนี้อ้าปากอยู่อ่ะเอาเลยเอาตรงปากเขาลงไป
มันโดนตัวมัน
ระวังปบนะ
เออเข้าท่าเข้าท่า
อื ม นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
เอาเลยเอาเลย อุ๊บปะละพ่อจ้าพ่อพ่อพ่อเออพ่อกินแรงจังนะพ่อนะ
<laughs> มาทางนี้ด้วยนี่เตมาทางนี้เลย
นี่มาตั้ง กินแรงเหลือเกินนะพ่อนะ
ตรงไหนแล้วเฮ้ย
นั่นละวางเลย อย่าไปใกล้นัก
อย่าไปใกล้นะมันไปงับเอาถูกมือ
อืม
นางมาดูที่ใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอ
อืม
อุ๊บปะล่ะพ่อเอ๋ย
อืม
ดูเขาเรียงกัน
ก็ขึ้นเรื่องกัน
ดูเขาเรียงกันเป็นแถว
มีประมาณจักโตครับเนี่ยนี่
มี30 กว่าโตค่ะ
ครับโอ้30กว่าโตพี่น้อง
พี่น้องครับ
อื
มี30 กว่าตัวเด้อโอ้โหนี่ใหญ่มากนี่ใหญ่สุดมั้งเนี่ย
ม
เนาะ
เป็นหลักร้อยกว่ากิโลเนาะ
ไว้พ่อจ๋าพ่อพ่อพ่อ
อืม
พ่อพ่อเนี่ย พ่อกินรุนแรงเหลือเกินพ่อนะ
อืม
พ่อกินรุนแรงเหลือเกินนะ อันนี้ก็กินแรงนี่ โอ้เอาหัวมาเรียงกันเป็นแถวเลย อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
หมดแล้ว
เออเอาจับเลยลูกเอาไว้
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ดูสิขึ้นมาขี่
แต่ตัวนี้มัน
ข้างหลังมากเลย
ไอ้นี่นะเป็นผอมอ่ะ
อืม
ตัวนี้ผอม
ตัวผู้ตัวเมีย
เหรอ
มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
โอ้แต่ตอนนั้นมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ใหญ่มากเลย
ทำไมน้องเห็นมาถ่ายมันชัดขนาดนั้น
น้ำมันขึ้นมาตื้นไงตอนนั้นน้ำตื้นไง
น้ำมันสูง
ต้องมาหน้าฝนเฮ้ย
น้ำมันสูงอันนี้น้ำมันต่ำลงไปน้ำแห้งลงไปเนาะ
อืม อืมน้ำต่ำนิดนึง
มาเกื
มีตัวใหญ่พี่น้อง
อบติดตรงนี้ ตอนนั้นมาเกือบติดตรงนี้เกือบติดไอ้เนี่ย
ไป เฮา ใส่เวลา ในนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง เอาเขามา กราบสักการะหลวงปู่สดเนาะ ก็ได้เวลากลับกันแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ